ปิดเลยครับ ปิดเลยปิดเลยปิดเลย พี่กายพี่ยศพี่ยศ
400,000เหรอ
เอาเลยเอาเลย
94 ตัว 94 ตัวครับพี่หอยปากน้ำ
อย่าเถียงอย่าเถียงอย่าเถียงฮะ ปิดเลย
ดีใจกับเกิดนครสวรรค์นะเพราะว่า
ครับ
อันนี้แม่มีน้อยมาก
ถึงขนาดต้องขา
ปิดแล้วเหรอปิดยังปิด
นี่หมึก 450,000แต่ถ้าเกิน 500,000นับสามเลย
เอาไงพี่เกิดรู้ไหม วัดใจกันนครสวรรค์กับ
500,000 500,000อ่ะ
500,000ที่เกิดนครสวรรค์ขอเฮีย
นับให้เลย
นับให้เลยครับที่เกิดนครสวรรค์นับหนึ่ง
เถียงหน่อยเถียงหน่อยหาคนเถียง หาคนเถียงหน่อยได้ไหม
น้องไก่สู้อีกสักเหรียญ สู้อีกสักเหรียญไหม เดี๋ยว
ไม่เดียวแล้ว
ไม่เดียวแล้ว
ครับผม ครับ
รายการต่อไปครับ
เรียบร้อยเป็นของเราแล้ว ผมไม่ได้ปั่นผมอยากได้ ผมอยากได้ผมไม่ได้ปั่น